สวัสดีครับ มาวันนี้ผมจะมาสอนดาวน์โหลดและติดตั้งเกม Ranonline อย่างแรกเลยให้เรามาปิด ตัวสแกนไวรัสก่อน ปิดไปเลยนะครับ นี่ มันจะเป็นตัวสแกนไวรัสแบบเรียลไทม์เราต้องปิดทุกครั้งนะ ที่เราจะโหลด ปิดไปเลยเราก็พับ เข้าไปเลย นี่กดมาที่หน้าหลักก่อนนะ ก่อนที่เพื่อนๆจะโหลดอ่ะ ให้เพื่อนๆล็อกอินกับ Google ก่อนนะ ล็อกอินกับ Google ก่อน แล้วก็ดาวน์โหลดไปเลยนี่ตัวเต็ม ชึบชึบชึบ อ่ะ รอสักครู่ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราจะมาทำการติดตั้งกันต่อนะ กดไปเลย แล้วกด more info กด run รอสักครู่นะครับ ตรงนี้จะช้านิดนึง นี่ เขาจะให้เราเลือกเบราว์เซอร์ที่เรา โฟลเดอร์ที่เราจะให้เลือกเอาลงนะ เดี๋ยวผมจะไปสร้างโฟลเดอร์ไว้ก่อนเพราะว่าผมมีตัวเกมอยู่ละ ทำโฟลเดอร์ไป นี่ขึ้นมาละ แล้วกดโอเค แล้วกด install ตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขานะครับ ให้เขาลงของเขาไปเลย ตอนนี้คือโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการออกมาก่อนครับ ไปยกเลิกโฟลเดอร์ก่อน ออกมาเสร็จปุ๊บ ให้เรากด add or remove เรากด add ไปเลย เลือกไปที่โฟลเดอร์ แล้วก็ไปที่เราลงเกมไปไว้เมื่อสักครู่นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เกมเขาเด้งบ่อยนะ ช่วยได้เยอะ แล้วก็กด select folder ไปเลยครับ นี่ แค่นี้ก็จบ สามารถเข้าเกมแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ